อินเนอร์มาเต็มส่องอาการลิซ่าหลังได้ยินเพลง Money ถูกเปิดที่อเมริกา นาทีนี้สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าเกิดปรากฏการณ์ลิซ่า fever ไปทั่วโลกสำหรับไอดอลสาวมากความสามารถสัญชาติไทยลิซ่าและลิสามโนบาลหรือที่ทั่วโลกรู้จักกันดีในนามลิซ่า blackpink ซึ่งเธอก็สร้างความภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่องซึ่งนอกจากเพลงลลิสาที่เป็นเพลงเปิดตัวในอัลบั้มโซโล่เดี่ยวซึ่งกำลังโด่งดังไกลไปทั่วโลกแล้วก็ยังมีเพลง Money ที่เป็นเพลงแรปโดยมีเนื้อร้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดซึ่งตอนนี้ก็กำลังกลายเป็นกระแสฮิตโด่งดังไปทั่วโลกในเวลาอันรวดเร็วสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเพลงเกาหลีโดยสามารถทุบสถิติติด Billboard Hot หนึ่งร้อย ติดต่อกันถึงสองสัปดาห์แล้วด้วยและล่าสุดใน Instagram Story ของลิซ่า blackpink เธอก็ตื่นเต้นหนักมากหลังจากที่เธอนั้นได้ยินเพลง Money ของตัวเองเปิดที่คลื่นวิทยุของอเมริกาและ reaction ของลิซ่า blackpink จะน่ารักมากแค่ไหนเมื่อได้ยินเพลง Money ของตัวเองไปติดตามคลิปนี้ได้เลยครับ
Welcome. I can't wait to chat with you soon. Let me put you on something if you haven't heard her song yet. It's Lisa, Money, and like your Wednesday mood boost.
It's the end of the month and the weekend.
และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของข่าวในคลิปนี้ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ